แล้วก็เล็ก
ตัวเล็ก
ครับ
ในนี้สอง
พ่อครับ
พ่อในนี้
อันนี้คนโตครับ อันนี้แม่ครับ
เดี๋ยวให้รถข้ามถนนก่อนรถข้ามถนนก่อน ตีออกให้รถออกก่อนตี รถข้ามก่อน
ยกมือไหว้
แต่ทุกครับยัง
ตัวครับยัง
ทุกครับยังเลยครับ
ตัวครับตัวครับจ้าก่อนจ้า
แล้วอยู่กันสี่คน
ครับผม
แล้วทำอะไรกันบ้างตอนนี้
ยังไม่ได้ทำงานเลยครับ
ทำงาน ช่วงนี้งานไม่
ฮะ
ครับงานเขาหยุดโควิดนะครับ
ช่วงนี้รองานอยู่
และปกติทำงานอะไรอาชีพ
ทำ
รับจ้างทั่วไป
ครับก่อสร้างผมก่อสร้าง
ก่อสร้างทั่วไป
แฟนผมก็ดูลูก
อ๋อ
ก็ผมคนเดียว
ตอนนี้ถามจริงมีเงินเท่าไหร่ ทั้งบ้านเลย
2 บาทครับ
แล้วในธนาคารมีไหม
ไม่มี
มี2 บาททั้งบ้านเหรอ
ครับนะครับ
ไหน
วาง
โอ้ยน้องนี้อย่าโดน
น้องนี้ อ๋อขอให้นม
พระเดี๋ยวโดนพระ
อย่าโดนพระโดนพระลูกอย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้า
มีเงินอยู่2 บาท
ครับ
ทั้งบ้าน
<laughs> ดูได้ครับเข้าไปดูได้ น้ำก็โดนตัดไม่ได้จ่ายเขาแล้วก็
น้ำโดนตัดเหรอ
ครับตัดไปแล้วครับ
ไปเอาบ้านพี่สาวมาเอาให้พี่สาว
ไปเอาบ้านพี่สาวมาใช้ก่อนเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวผมได้ทำงานเดี๋ยวค่อย
นี่ครับหนูขนม
ไปต่อ
ตามหนูตาม
ปกติเคยทำงานรับจ้างทั่วไปแล้วตอนนี้งานไม่มี
ครับ ทุกวันเคย
ค่ะ
ครับผม
ทุกครับก่อนลูกทุกครับ
แล้วก็น้ำแห้งด้วย
ครับ
บ่อกุ้งก็แห้ง
แห้งหมดครับ ช่วงนี้มีน้ำฝนรอง
มีเงิน
นู่นนู่นทุกครับ
น้ำฝน
อ๋อมีน้ำฝน
จ้ะ
เอาไว้กิน
ครับ
เอางั้นให้ไป สัก 3,000 ไปเจือจานไว้ก่อนไว้ใช้นะลูก
ครับ
เพราะเห็นมีเด็กอีก2 คนเอาข้าวสารมาสัก6 ลูกไปยังตกงาน
โอ้
โอ้ขอบพระคุณมาก
เอาไป 3,000 นะเก็บไว้ใช้
ผมครับ
อย่างน้อยก็ต่ออายุไปก่อนนะ6 ลูกก็คงได้เป็นเดือนนะ
ครับ
3,000 นี้ก็เก็บไปซื้อกับข้าว ไม่เป็นไรตกลงเป็นไงได้เงินไปแล้วรู้สึกมีความหวังอะไรบ้างไหม
มีครับ
มีนะ
เดี๋ยวซื้อนม
ไปไหนก็เดิน
ฮะ
ได้ซื้อนมให้ตัวเล็ก
คิดไหมวันนี้ว่าจะอยู่จะมีพระมา
ครับ
ไม่ได้คิด
คิดว่า <laughs> คิด
ปาฏิหาริย์มีนะเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม บุญมีแต่ว่าเราเคยเป็นคนดีมาแล้วล่ะลูกเอ้ย
ทุกครับ
ครับ
ความดีก็ไม่ทิ้งคนดีหรอกมาถึงจุดแล้วนะ แต่ก็ต้องทนไปก่อนใครที่ยังมาไม่ถึง จริงๆคนลำบากถามว่ามีเยอะไหมก็มีนะลูกนะ
ครับ
ก็อย่าไปท้อ นะ ยังไงดูแลลูกหลานให้ดีนะ
ครับ
เพราะเด็กจะเป็นอนาคตต่อไปนะลูกอย่าไปคิดอะไรสั้นๆอย่าไปใช้อารมณ์กันนะ
ครับผม
รักษาครอบครัวไว้นะ เราเหลือแค่นี้สมบัติเราคือครอบครัว
ครับ
สิ่งอื่นเราไม่เหลือแล้ว ถูกไหมลูก
ถูกครับ
นี่เนี่ยคือสมบัติของเรา คือครอบครัวนะ
น้อง
รักลูกไว้นะ
ไปโดนหลวงพ่อไม่ได้นะลูกนั่งเฉย ทุกครับเร็วทุกครับ ทุกครับหลวงพ่อก่อนเร็ว
ครับ
ทุกครับ
<laughs>
ไปแล้วนะลูก
ค่ะ
ครับ
บ้านในมีอีกหลังหนึ่ง
ได้เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอไปเรื่อยๆ
ขอบพระคุณมาก
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไหนบ้านไหนอีกไหม
ตรงนี้ห้าง
หมดเลยนะ
ไม่พอ
ไป ไป โอ้ย น้ำใจอยู่ที่คน น้ำฝนอยู่ที่ท้องฟ้าอาตมาพูดไม่ผิดเลยโยมเอ้ย สาธุที่ได้เข้ามาถึงจุดนี้ ดีใจแทนเขานะโยมไปตรงไปเลย
มันสุด
ไปยังเห็นอยู่ อย่างนี้ทิ้งเขาไม่ได้หรอกถ้าเราเห็นแล้วถ้าไม่เห็นอีกเรื่อง เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย
คนเนี้ยครอบครัวนี้ของจริงนะ
ใช่
จริงกว่าเมื่อกี้ที่
ใช่ใช่รู้ก็คุณรู้หมดแล้วก็คุณเห็นอยู่
เรียกมาเนี่ย เขาจนจริง
มันจนทั้งนั้นแหละแต่ว่าใครจนถึงขั้นที่ ไม่มีจะกินจริงๆน้ำโดนตัดนะคิดดู คนจะยอมเหรอที่จะตัดน้ำ ถ้าสู้ได้ก็ต้องสู้ ก็ต่อเข้าไปก่อนนะ ก็ 3,000 ข้าวสาร6 ลูก ก็ขอให้ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆไปเร็วๆนะ ดูไป เดี๋ยว ถ้ากลับเส้นเดิมได้เดี๋ยวก็จะไปช่วยคนเดิมเมื่อกี้เพิ่มอีกสักหน่อยก็ได้ เพราะเขามีเด็กเมื่อกี้ 3,000 จะน้อยไปไหม ในนี้เราคงไม่ได้กลับเส้นเดิมใช่ไหม
จะกลับฝั่งนู้น
อ๋อ แต่พอดีมีข้าวสารให้ไปแล้ว6 ลูกก็คิดว่าพอ เหยียดเหยียดไป นี่ก็ยังเผาถ่านอยู่บ้างลองดูดิ เดี๋ยวนี้ไม้ก็ไม่ใช่ว่าได้ฟรีนะต้องซื้อดูมีคนอยู่ไหม ลงไปดูก่อน เอาข้าวไปให้กินเลยก็ได้
มีคนไหมอ่ะ
มีไหมมีคนอยู่ไหม
มีคนลงไหม
อ๋อ ของโยมอยู่กันกี่คน
5 คนค่ะ
5 คน
5 คน
เอาข้าวไปให้กินไป4 ลูกนะไป มีอาชีพอะไรบ้างเนี่ย
ก็รับจ้างทั่วไปจ้ะ
ทั่วไปอะไรมีงานกันไหมตอนนี้
ยังค่ะ
ไม่มีงานเอาวางไว้นะ ไม่นั้นนอนคือ
ลูกสาว
ไป
ตรงนี้มีสะพานคอสไงตรงเนี้ยน่าจะไปฝั่งนู้นได้สะพาน
ไป แบ่งเบากันไปเรื่อยๆโยม แบ่งเบาไป ตอนนี้เส้นทางที่เรากำลังเดินทางเป็นเส้นเฉพาะรถไม่สามารถสวนได้ เพราะ สองข้างมีแต่ต้นไม้ พร้อมที่จะขีดข่วนรถ แต่ไม่เป็นไรอยู่ วันนี้รถ เหล่านี้ต้องสละเพื่อบุญอย่างเดียว บุญกุศลนะเสียงคึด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  <laughs> ฟังเจ็บก็คือเจ็บฟังไม่เจ็บก็ช่างมันนะ ช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างมากก็ไปขัดสีใหม่ <laughs> ขัดไม่ออกก็ช่างมัน ก็ยังนั่งได้เหมือนเดิมมาแล้ว เอาไว้ใช้ไม่ได้เอาไว้สวยนะโยมเนาะ ไปเรื่อยๆ มีอีกไหมฝั่งไหนอีก เมื่อกี้ เขาบอกไหมว่ามีอีกไหมฝั่งไหน จะได้เจือจานเข้าไป นี่เราอยู่ที่ดอนเจดีย์อำเภอ บ่าย 35 นาที วันนี้ก็ได้เหงื่อดีเหมือนกัน พอพูดว่าดีดีปั๊บมันสบายเนาะ มันเนี่ยมันอยู่ที่เรา คิดปรุงจิตยังไงเนาะ ถ้าเราบอกโอ้ไม่ไหวเหนียวตัวมันก็จะเริ่มรู้สึกระคายตัวแล้วยังเริ่มรู้สึก ตัวอุปทานมันจะสร้างงานขึ้นมาทันทีพอต่อมาบอก ดีเนาะมันก็เลย <laughs> ดีแล้วดีก็ดีจบ <laughs> ง่ายดีนะ ถ้าสะพานนั้นเดี๋ยวเราย้อนกลับไปให้อีก 2,000 นะเด็กอยู่ตรงไหนนี่บ้านเมื่อกี้ ใช่ไหมอยู่คอสะพานใช่ไหม เลี้ยวไปเพิ่มอีก 2,000 ไป ดูแล้วช่วยอีกสักนิดนึง เผื่อเขาตกงานนาน ช่วยให้ เมื่อกี้ดูแล้ว ควรช่วยอีก มันรับรู้ได้ ว่า แล้วเดี๋ยวเราขึ้นทางนู้นก็ได้หรือหมดแล้วก็ เดี๋ยวทางนู้นเหรอ บ้านหลังไหน เอาเรียกมา จอด เอาเงินให้อีก 2,000 เดี๋ยวเอาไปอีก 2,000 ลูกเอาไปอีก 2,000 ลูกไป ดูแลครอบครัวนะ รับปากเลยนะเอาไปอีก 2,000 ลูก ความดีช่วยเรานะไป ไม่มีอะไรบังเอิญนะความดีช่วยเรานะเอาไปละ งั้นรถเครื่องเมื่อกี้ยังไงต่อ